เดี๋ยวเราพาไปดูในโกดังนะครับรถที่เรามา wrap เปลี่ยนสีพอร์ชปกติในรุ่นเริ่มต้นของตัวนี้นะครับ ราคาจะอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบสี่ ล้าน แต่เจ้าตัวนี้ลูกค้าบอกว่าจบมาที่ราคา สามสิบแปด ล้านนะครับ สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับ FinnixFilm นะครับ วันนี้เราอยู่กับ Porsche เก้าหนึ่งหนึ่ง จี ที สาม อาร์ เอส นะครับ ตัวนี้ต่างจากรุ่นอื่นยังไงนะครับ ลูกค้าบอกว่าต้องมี Porsche นะครับ ทั้งหมด สองถึงสาม คันนะครับ ในมือก่อนนะ ถึงจะมีสิทธิ์ซื้อคันนี้นะครับ Porsche ปกติในรุ่นเริ่มต้นของตัวนี้นะครับ ราคาจะอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบสี่ ล้าน แต่เจ้าตัวนี้ลูกค้าบอกว่าจบมาที่ราคา สามสิบแปด ล้านนะครับ เรามาดูชุดแต่งกันดีกว่า เดี๋ยวผมจะพามาเจาะลึกทีละชิ้นนะครับ เริ่มที่ตัวแรกเครื่องยนต์นะครับ ด้านในตรงนี้เป็น หก สูบนะครับ เขาบอกว่า ศูนย์ถึงร้อยเนี่ย ตัวนี้นะ ศูนย์ถึงร้อย ย้ำนะครับ จบที่ สามจุดสอง วิเองนะครับ เป็นรถ track car นะครับ ความเร็วสูงสุดในสนามแข่งระดับโลกนะครับ จากเยอรมันนะครับ สนามดูคาคิงนะครับ ได้รับการรองรับแล้วนะครับ ว่าเป็นรถ เอ็น เอ ที่แรงที่สุด รถ เอ็น เอ คืออะไรนะครับ รถ เอ็น เอ คือรถเครื่องยนต์ล้วน ไม่มีเทอร์โบ แล้วตัวนี้เป็นรถ เอ็น เอ รุ่นสุดท้ายของ Porsche แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นเป็น limited สุดๆ ที่จะมีเลยนะครับแต่ลูกค้าก็ยังไว้วางใจนะครับ มาใช้งาน wrap ของเราที่ FinnixFilm นะครับ ลูกค้าทำอะไรบ้างคันนี้ ลูกค้า wrap สองห้าห้า ทั้งคันนะครับ ตอนนี้ยังไม่ได้ wrap นะ ให้ดูกันก่อนนะครับ แล้วก็ติดฟิล์มกรองแสงซึ่งติดไปแล้วนะครับ ตัวนี้เป็นฟิล์มคริสตัลนะครับ รุ่นคริสตัลจะเห็นว่าใส รถหล่อๆ ก็ต้องโชว์คนหล่อๆ ถูกไหมครับ ทีนี้เราก็เลยเลือกตัวใสพิเศษ แต่ยังคงความเย็นได้เหมือนเดิมนะครับ นี่ทีนี้เรามาดูกันต่อดีกว่านะครับ ว่าลูกค้ามี option พิเศษอะไรบ้างนะครับเริ่มจากชุดเบรกสีเหลืองตรงนี้นะครับ ในเมื่อรถมัน สามสิบแปด ล้านเร็วได้ถึง สามร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมง แค่ชุดเบรกอย่างเดียวนะครับ หนึ่งจุดห้า ล้าน อ่า ทีนี้รับรองได้เลยว่าปลอดภัยนะครับ แต่ตรงนี้นะครับ ในด้านงานติดตั้งเราจะแนะนำลูกค้าทุกครั้ง เห็นสติ๊กเกอร์ตรงนี้ไหมครับ นี่ จี ที สาม อาร์ เอส นะครับ ถ้าเป็นงานทั่วไปของเรานะครับ เราจะบอกลูกค้าว่าเราจะลอกออกนะครับ แล้วเราดับให้ใหม่ ติดให้ใหม่ ติดอยู่บนชั้นฟิล์มนะครับ แต่คันนี้พิเศษกว่านั้นนะครับ เราต้องขอลูกค้าว่าขอ wrap ทับ เนื่องจากอะไรนะครับ สติกเกอร์อย่างเดียว ข้างละ เจ็ดหมื่นห้าพัน สองข้างแสนสี่เลยนะครับ โอ้โห ตอนนี้คือเลยต้องขอลูกค้าจริงๆนะครับ ว่า wrap ไม่ได้ อ่า มาดูในส่วนต่อไปนะครับ ตรงนี้สำหรับสปอยเลอร์ นี่ เห็นไหมครับ ลูกค้าบอกว่า เอ๊ะ ตรงนี้มันแดงแล้วนะครับ ตรงนี้อยากได้แดงด้วย ทางเราแถม wrap สี TPU ให้ฟรีนะครับ ตรงนี้เดี๋ยวจะออกมาเป็นสีแดง นี่สำหรับคันนี้ กระจกสามบานหลังนะครับนี่บานหลังนี่ หนึ่ง สอง และสาม อย่าเรียกว่ากระจกครับ เป็นอะคริลิกพิเศษ บอกได้เลยว่า สองแสน นะครับ ลูกค้าบอกว่า น้องครับไม่ต้องติดฟิล์มกรองแสงนะครับ อันนี้ยุ่งไม่ได้กระจกที่แพงมากเป็นอะคริลิกพิเศษเลยนะครับ นี่ตัวนี้นะครับ แล้วมาดูชุดแต่งอื่นนะครับ ที่เป็นสีดำๆตรงนี้นะครับ ต้องสเปคมาพิเศษกระซิบมาคร่าวๆว่าสีดำๆพวกนี้ทั้งคันรวมกันนี่น่าจะ ห้าหก แสนนะครับ ต้องเลือกมาใช้เลยนะครับ เรามาดูภายในกันก่อนนะครับ นี่ภายในภายในโหดมากนะครับ สวยมากนะครับ อันนี้หน้าปัดอะไรต่างๆเนี่ยสั่งพิเศษหมดรวมถึงนาฬิกาเล็กๆตรงนั้นนะครับ นาฬิกาอย่างเดียวลูกค้าแว่วๆมาว่า ห้าหก หมื่นนะครับ ชุดนี้นะครับ ปกติเป็นสีดำเบลนะครับ ตรงนี้อัปเกรดเป็นสีแดงจบที่ สี่หมื่น ปลายๆนะครับ นี่ตัวที่วางขาตรงนี้นะครับ เป็นคาร์บอนสกรีน จี ที สาม อาร์ เอส นะครับ โอ้โห อันนี้ลูกค้าบอกว่าอย่าได้เฉียดนะครับ น้องผู้หญิงมี ห้าหมื่น นะครับ นี่สองข้าง อ่า ก็คร่าวๆประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราพาไปดูในโกดังนะครับ นี่เดี๋ยวเราจะเปิดโกดังกันแบบนี้เลยนะครับ เปิดโกดังนะครับ วันนี้เราจะพาไปดูรถที่เรามา wrap เปลี่ยนสีกันนะครับ คันนี้นะครับ Mercedes-Benz เอ เอ็ม จี นะครับ ซี สี่สาม เรามาดูกันดีกว่าว่าของเดิมๆลูกค้าเป็นอะไรนะครับ อย่างแรกลูกค้าคันนี้นะครับ เป็นสีขาว นี่เห็นไหมครับสีขาวนะครับ สีขาวเนี้ยเขาเรียกว่าอะไร เขาเรียกว่าตัวสีขาวตัว Polar White นะครับ เป็น Polar White หนึ่งสี่เก้า ยู นะครับ โค้ดของมัน Polar White ลูกค้ามาเลือกเปลี่ยนเป็นสีอย่างรถซุปเปอร์คาร์ของ McLaren เป็นสีส้มนะครับ นี่เป็นตัวนี้เลยนะครับ เป็น TPU สีส้มแบบนี้นะครับ นี่สิ่งที่ลูกค้าเลือกใช้ แล้วทีนี้ที่เรามาถ่ายห้องให้ดูแบบนี้เพราะอะไรนะครับ เราต้องการพิสูจน์ว่าร้านเราใช้ TPU จริงหรือเปล่า นี่นะครับคือเศษฟิล์มที่อยู่ตามพื้นนี่นะครับ ดูได้เลยนะครับ อยู่ตามพื้นเลย มีบางร้านบอกว่าเราใช้ TPU จริงหรือเปล่า ดูครับ ยืดอย่างนี้เลย แล้วปล่อยคืนตัวครับ เห็นไหมมันคืนตัวนะครับ มั่นใจได้เลยว่าเราใช้ TPU แท้แน่นอนนะครับ ใช้น้ำในการติดตั้งนะครับน่าเรื่องแรก ทีนี้มาดูล้อแม็กนะครับ ล้อแม็กลูกค้าสีดำด้านขนาด สิบเก้า นิ้วนะครับ เป็น multi-spoke นะครับ นี่ดูได้เลยนะครับ ชุดแต่งยังสวยนะครับ ตรงนี้เรายังไม่ได้เก็บงานนะครับ จะเห็นว่าขอบพวกนี้ยังแปะไว้อย่างนี้อยู่นะครับ เราจงใจโชว์งานนะครับ เพื่อให้เห็นมาตรฐานการติดตั้งของเรานะครับ แล้วก็ชิ้นนี้ลูกค้าขอเลือกเป็นสีดำนะครับ ตัวขอบคิ้วปกติจะเป็นสีขาวนะครับ เราก็จะ wrap ส้มทั้งคันอยู่แล้ว แต่ลูกค้าบอกอ๋อขอเลือกชิ้นนี้เป็นสีดำนะครับ ลูกค้าที่มาใช้บริการทุกท่านสามารถเลือกสเปคสีกับเราได้นะครับ เป็นส้มดำเป็นขาวดำเป็นอะไรได้หมดนะครับ แต่ที่อยากให้ดูจริงๆ คือตรงนี้นะครับ ร้านเรานะครับไม่ต้องห่วงว่ามาติดตั้งแล้วแบตลูกค้าจะหมด เรามี ซีเทค นะครับ เป็นแบรนด์ที่ดีมากๆเลยนะครับ ในการ save แบตรถของท่านนะครับ เป็นมาตรฐานของเรานะ รถยุโรปทุกคันนะครับหรือรถไฟฟ้าแทบทุกคันเราจะเสียบตัวนี้ให้นะครับทำให้การติดตั้งเนี่ยแบตไม่หมดนะครับอ่าทีนี้เรามาดูกันในส่วนของมือจับนะครับนะครับ เราจะจับอย่างนี้ ตรงนี้ครับ ถ้าเราไม่ถอดมือจับลูกค้าจะมีรอยบาก แต่ของเราเห็นไหมครับ ร้านเราเนียนกริบนะครับ เพราะเราขออนุญาตลูกค้าถอดมือจับนะครับ จะเนียนแบบนี้ อ่า นี่นะครับ เป็น detail ทีนี้ดูด้านในนะครับ ดูด้านใน ด้านในรถลูกค้านะครับ สวยมากนะครับ ชุดแต่งจัดเต็มมีลายทุกอันเลยนะครับกับข้างบันไดนี่เขาบอกว่าเป็นไฮไลท์เลยนะครับ ambient light ตอนนี้เราไม่ได้สตาร์ทรถนะครับ ก็อาจจะโชว์ให้ลูกค้าดูไม่ได้ ในส่วนโลโก้ตรงนี้นะครับ ก่อนการที่เราเนี่ยจะแกะนะครับ แล้วเราก็ wrap เนี่ยเราจะทำการ draft ทิ้งไว้นะครับ นี่เป็นแบบนี้นะครับ จะมีหน่วยเซนหน่วยอะไรบอกอยู่นะครับทำให้ลูกค้ามั่นใจได้เลยว่าแกะโลโก้ออกมานะครับ ตัวอักษรและทุกอย่างอยู่ตำแหน่งเดิมเป๊ะแน่นอนนะครับนี่สำหรับในชิ้นส่วนฝากระโปรงรถหรือว่าฝาท้ายรถนะครับ จะเห็นได้ว่าเราเนี่ยจะพับเก็บเข้ามุมนะครับ นี่พับมาเยอะแบบนี้เลยนะครับ เห็นไหมครับ นี่จะพับเก็บเข้ามาด้านในให้ได้มากที่สุดนะครับ เพื่อกันการเด้งนะครับ นี่ทุกขอบเลย ไม่ว่าจะเป็นขอบประตู ฝากระโปรงหน้า ฝากระโปรงหลังนะครับ และนี่ก็เป็นรีวิวเจ้าเบนซ์คันนี้นะครับ เดี๋ยวคราวหน้าเราจะเปิดโกดังนะครับ เราให้ดูคันไหนอีกนะครับ ลูกค้าอยากดูคันไหน ดูไว้ได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะถ่ายรีวิวให้ครบทุกคันเลยนะครับ โอเคครับ แล้วเดี๋ยวเจอกันครับคราวหน้า สวัสดีครับ